สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้ สิไปเอาปลาเนาะปลาขอนพี่น้องปลาซิ่วขอน สิไปเอากับป่าอยู่พูนหัวหน้า ป่าออกมาแต่ว่าอันเนาะเป็นย่างออกมา เพื่อที่ย่างมาวันหน้าเกือบตายแล้ว <laughs> ไปเอาปลาขอนน้ำมันบกเลยพี่น้อง น้ำมันบกเลยวันนี้ ปลาเนาะปลาซิวปลานะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นแนวเอาเนาะ เดี๋ยวสิไปสู่อีเมลว่าเราสิไปว่าคันอีเมลไปก็ ให้อีเมลลงเอาเนาะไปก่อนไปรับส่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อ นี่เนาะ อีเมลได้เห็ดมันดกนี่
มันอีพันเขาเกี่ยวได้เออ
ใส่ละจิทัดเกี่ยวเขาแล้วประท่านสูบ
แก้นบ่เกี่ยว
อืม นี่เนาะ โอ้ย แล้วก็ตกกันนะ
อีกระปิงมันก็เหยียบ อันนี้ปดเกือบ
เนี่ยเกือบเอาบ่
บ่บ่ บ่แดกกระเต้าซื้อกินเนี่ยกุหลาบนี่บ่แท้
คือน้ำไผ่
ซื้อของอีแม่ใบสิกายถึงที่ซื้อ
เนี่ยมาเบิ้งบาทหนึ่ง เอาสบายดี
สบายดี
สิไปซ้ายมันนี่
ไปหาเอาปลาขอนมาเฮ็ดปลาแดกกระเตา
ไป
ก็ได้บาย
ไปไป น้ำเนี่ยคัดน้ำแห้งได้นะปลาไข่ อีแม่เกี่ยวเขาลบมีหัวหน้าผม พี่น้องพี่น้อง มาหอดบอนเอาละ นี่มาเบิ่งวิธีเพิ่นเอาเนาะ ใส่สวิงแบบนี้ด้วยมันมีปลาขอเนาะ ปลาอันนี้มันก็มีแต่โตนี่เนาะไอ้สุกสีขม
ตามมันแล้วเฮ็ดปลาแดกกระเตา
ปลาขอนให้นี่เป็นให้ที่บ่ได้ลำ หาเบิ่งแด่เขามีแต่ห่วงใหญ่ๆเนาะเขาอันนี้เพราะมันเกิดค่ะ
ใหญ่แต่ว่าลูกเนี่ย
เนี่ยจะมา อืม
กินปลาแดกกระเตาวัดนี้แล้ว
ปลาแหนกระเตามันเทียงกันเด็กก็มี อีเมลเอามาแต่หน้าปะ นึกออกโดนนะ เห็นบ่พี่น้องปลาซิวโอ้โหปลาโอ้หัวมันหอยจูบก็ได้หลายแล้วปลาไข่จะจะกินอยู่บ่หอยจูบเฮ็ดสมปลาจอมเป็นบ่
เป็น
เฮ็ดสมปลาจอมเด้อวันนั้นสิไปเอามะเขือมีอีกบ่มะเขือเขือคืน
บ่มี
ข้อยอยากกินสมปลาจอม
ก็สิเฮ็ด
โอ้หากบ่มีปลาคอกลางเนาะอ้าผู้พี่น้องหัวมันหากหากบ่มีปลานั่นเนาะปลานั่นเขาย่านอยู่แถวไอ้นะพุ่นเนาะ
อืม
เอาปลาปลาคอกลางปลานั่นดิจะบ่เจ็บแอวบ่
เดี๋ยวถามเถอะ
<laughs>
คันแนวเขาบ่อยากเขาบ่บืนมากปานนี้
อืม
คันปลาแดกกินเขาบ่อยากละไปสิเอา
พูนจะต้องเอาตัวนี้ก่อนจะบ่เผาจะบ่เผางึ่งนี่นี่
ก่อนก่อน
กวนมาแตะเถิงพู้น
ไปไหนก่อน
เอ้ยใครแล้วก็เบิ่งในคลิปนี่โอ้เราสิว่าอีแม่พะนะว่าจมจมเจ็บโอ้ก็ไอ้กินก็แซ่บเสียเลยกินข้าวแพนจังมื้ออะจิดอกกับท่านขัวใส่ไว้เข้าตู้เย็นไว้อันนี้เขาเป็นเขาอันนั้นมันเนาะอีหยังมันเนาะตอมันบ่วะ
เขาฮือเขาฮือ
เขาเหือเขาแต่ผุนพี่น้องแต่หน้าแซงงามขนาดคันปลาตอเนี่ยนี่ก็ได้ได้แต่คันบ่ไทยเนาะ
มันก็ได้
อื้อ
กูเห็นบ่สันปีนั้นกูมาเห็น
อันนี้เจ้า
ปีนางเกี่ยวปีกูโซยังไงเป็นสาวกูสอบ
อันนี้เจ้าอันนี้เพิ่นไทยบ้านเบิดหน้าเจ้าหันคือกระไทยตัวนี้ขอยย่านตัวมันบ่ร้องนี่ตอมันนี่คันปลาก็หลายหลายแต่บ่เห็นบ่เขาสะแจมนี่เนาะพี่น้องอู้ปลาซิว
อันนี้มันสิเฮ็ด
มีแต่ปลาซิวยามนี่ปลาขอนนี่หลายโอ้ จะมาเอาบ่กระปู
อ้าวคือกัน
เอาเลยเป็นหยัง ป้า นี่อยากได้แต่ตัวใหญ่แบบนี้นี่ ครับ
โอ้ย
พี่ โอ้ปลาขอน โอ้บ่อนนี่สิมีปลาใหญ่นะเด้อปลาไข่
เป็นหยังจังบ่ใส่เบ็ดกู
ใส่เบ็ดกบมันมาถือกใส่แล้ว น้ำท่วมเขาตายเบิด ขึ้นมาเลยแล้วพี่น้อง ขึ้นมาละได้ ได้แม่งอันนี้ตัวหนึ่ง ตอนตับอีทว่าสิไปก็อีแม่วันนี้ เอื้อยเราไปแล้วเราก็บ่ไปเนาะ แล้วสิถา ยุบเอาของปลาไข่มาก่อย เพิ่นเลือกเขาได้นี่ สิเลือกน้ำก็บ่ให้เลือกพี่น้องเอ้ย เลือกเอาเองเนาะเอาไว้เฮ็ดแนว เอาไว้เฮ็ดแนวบัดยามหน้าแซงเนาะ โอ้ เขาความมันโกง แม่บักทั่วนะจนมันแก่เนาะ หันแล้วจังวะ
เอาเกลือเอาไม้เอาไม้กูกูสิมัดเดียวเอาปากกาเอาดอกมาให้กู
โอ้พี่น้อง ผักกระแยงก็มี เออเอาบอลเดียวหันจุดเครื่องกันนั่นนะแล้วเจ็บแอวแล้ว
แล้วขาไปแล้วว่าน่ะแล้ว
ยัง แล้วเอาบอลบักตีปกไว้ ไปเยี่ยมเหี้ยบักตีบลั่นซ้ำ <laughs>
แกบอกมาไปหาไว้
ขึ้นมากะสิมาเฮ็ดก้อยปลาซิวเนาะนี่ อันนี้แม่นอีเมลแล้วขันหมุดแดงเรียบร้อยเลยพี่น้องขันหมุดสมนะ นี่ ตอนหมุดก็ยังย่างอยู่เนาะ แล้วก็ หมักทั่ว ทั่วนี่เก็บมาแต่ กกเนาะเอามาแต่กกที่กุ๊กแกปลูกเอง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดก้อยปลาซิวให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ซีมืออีแม่ว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะตอนนี้หัวหน้าก็มาจะเก็บผักแล้วเนาะ เพิ่นสิมาลงดงมือก้อย อาหารเที่ยงนี่พี่น้อง เอาปลามาแล้วก็สิมาก้อยปลาก็เมื่อแล้วบ่ได้กินข้าวนำซับ ก็อย่างเนาะ อีน่ามันเกี่ยวเขาจุดเดียวให้หนึ่งเนาะ
แล้ว
แล้ว
ก็สิได้อะไรมันยังเดียว
ซอยดีๆดีผักค่ะ
เก็เอาในเรื่องผักอีตูไทยเอากี่ครับ เอาผักขะผักอีเลือดไปดังเนี่ย
อืมๆ นี่เนาะขั้นตอนที่ก่อนใส่บ่ผักแผ่วก่อยปลา
โอ้ยใช่จ้ะ
นี่ โอ้บดแดง ใส่กับขัวลงไปเนาะ ป้าเมย์จะมาใส่ได้แต่กับขัว
อืมข้าวขวดไม่ได้จะขวดใหม่ละ
โอ้ยแล้วจะเอาไปเห็ดปลาแดกกับเตา
เออยายเราให้เราไปเห็ดไปแดกกระเตา
เอาเอาเอาหมูแดงออกให้แน่นี่ นี่อุ้ยแม่มันสีจากแล้วค่ะ
เราใส่กระปุกข้อไหนอะ
ผงชูรส ปลาแดกบ่ใส่ปลาแดกบ่
ใช่แล้วแล้วก็
ก้อยปลาซิวสิได้บ่มีต้มเนาะ คะแนนน่ะมีแกงเฮ็ดอยู่ กินแล้วก็ลงมัดเขาเผาลงมัดเขานี่พี่น้องเอ้ย
มันน้อย
เพราะว่า ฝน สิตกเลยมื้อนี้
เออมันลงมาแน่ใช่เออมันมาแน่
หัวแล้วไปกินตำมานะ
มันก็มา ใช่ ใช่ เอามาแน่พักให้หัน
พอไข่มาแน่ นี่พ่อ
มันเป็นไตเขียนว่าชูหนอง ยุบตำหงเป็นตลกเขียน
ไพ่ไพ่ป่ะ
เขาได้ว่าเหรอ
อืม
<laughs> อีแม่ สบายดีสบายดีกินก้อยกินก้อยไปซิวแล้วพี่น้อง
พี่ พี่หน้าเนาะ พี่หน้าเขาบ้าน
เบิ้งแม่เอาจะคำ
ใส่จังไหนบ่ทันได้อันนี้ใส่อีหยัง
ใส่ยังไงนะ เบิ้งเอาชุดๆเนาะ อืม
อืม เป็นยังไง
ขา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 แซ่บ
พักให้ก็ พักให้ก็น้อยเดียว
โอ้
แซ่บไหมแม่
กินบเบิดเอาไปให้ปลาดิเดี๋ยวเราอยากเอาไปกระบิ่งไปส่งแล้วเด้อ
เออ
นี่กลมค่ะ
อืม
เขาบอกตรงว่าว่ากินมาเบิร์ดมันก็แบ่งให้เราแล้ว
เออ
กินมาเบิร์ดดอก
จะบอกมากิน
นี่เนาะ
เอาดูเอา
เอาซีบอีเบิร์กไอ้ไส้เอาเต็มบ่วงด้วยสดเต็มบ่วงด้วย
เอาสิแล้วเนาะ
อืม
อืม
อุ้ยมันกูใส่บัด
อื ม อืม
ในแกงเฮ็ดมามา
เอาเอาจักใส่จาน
มามาพี่น้องกินข้าว
ไอ้นั่งถวยแก้วเขากินกับเขาด้วยบ่พ่อ
นี่เนาะอาหารอาหารเที่ยงพี่น้อง
ผมวิ่งครับ
ขัวจีดอ
บอกเขา
ก้อยปลาซิว
เขากินกับเขาด้วยบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่มาแต่เขากินกับเขาด้วยบ่พอ
ฮะ อืม เนี่ย อืม
เด้อพี่น้องเด้อก่อยปลาเสียวเด้อ
อืม อืม
อืมอืมอืม เขาได้กินได้เด้อ
เดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิลงมาเขาเนาะ
ว่าตัวนี้กินน้ำเนาะว่าใช่
อืม
ตอนนี้ก็กระด้างขึ้นมาแต่มัดเขาเนาะพี่น้อง เมื่อยขนาด อันน่ะ บัดสิเอาโทรศัพท์ลงไปถ่ายพ้นหยิบเนาะพี่น้องพ้นหยิบแบบนี้ ผ่าเอาน้ำพ้นแน่ย่านกู้เขาบ่ทันเนาะก็เลย สิมาปิดคลิปตอนขึ้นซะพี่น้องเอ้ย กะมิแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาในเด้อ มัดเขาพี่น้องมือบาดด้วยทุก อันนั้นใบ ใบเขา ใบเขาบานเนาะ สองมือเลยบ่ทันเศร้าเจ็บเจ็บ มันถือตัวคอเลย เฮ็ดกินก็ยากเนาะมันแสบมือกะ มิแต่ว่าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาในเด้อบ๊ายบาย